พลพรรค นักปรุง สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับเมื่อเราพูดถึงพืชที่มีความสำคัญของโลกอันดับต้นๆนะครับก็จะมีข้าวเจ้ามีมันฝรั่งมีข้าวสาลีมีข้าวโพดและก็มีมันเทศด้วยครับมันเทศเนี่ยบ้านเรามีเยอะมากเลยนะฮะมีราคาไม่แพงแล้วก็ปลูกขึ้นได้ง่ายด้วยครับแต่เราเนี่ยจะทานข้าวเจ้าเป็นหลักมากกว่ามันเทศแต่เราก็มีเมนูข้าวหวานที่มีส่วนประกอบของมันเทศเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับมันเทศ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับเป็นแหล่งที่สำคัญเลยที่ให้พลังงานมีโปรตีนมีวิตามินมีเกลือแร่มากมายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูสร้างสรรค์ง่ายๆที่มีส่วนประกอบหลักเป็นมันเทศกันครับและเมนูมันเทศของเรามีอะไรบ้างพร้อมแล้วเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับเมนูแรกง่ายๆเลยครับไอติมหลอดมันเทศครับมันเทศมาหัวโตอย่างนี้นะฮะเราต้องเอาไปทำให้สุกซะก่อนครับถ้าเผื่อเอาไปนึ่งหรือไปอบทั้งหัวก็จะใช้เวลานะครับผลก็เลยปอกเปลือกครับหลังจากนั้นก็หั่นให้เป็นเนี่ยครับสี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆลงมานิดนึงเอาไปนึ่งก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจนสุกดีแล้วครับวิธีการทำไม่ยากเลยครับผมเราก็เอามันเทศนะครับที่เรานึ่งสุกดีแล้วใส่ในเครื่องปั่นตามลงไปด้วยน้ำตาลปี๊บครับแล้วก็กะทิ นำทุกอย่างไปปั่นให้เนื้อเนียนเข้ากันดี เพื่อความมั่นใจเรากรองอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เทส่วนผสมใส่ลงในพิมพ์ไอศครีมให้เกือบเต็มครับ หลังจากนั้นก็ใส่สลิ่มสีสวยลงไป หลังจากนั้นก็เอาไม้ปักลงไปครับ สุดท้ายก็แค่นำไปแช่เย็นจนแข็งดีนะครับใช้เวลาไม่นานครับประมาณแค่สามชั่วโมงเองเด็กๆในบ้านเรารวมถึงผู้ใหญ่ด้วยก็จะมีไอศครีมหลอดดีๆรับประทานครับ ให้ความอบอุ่นเขานะครับแล้วเขาก็จะนำพาตัวออกมาเองครับ อือหือ จะบอกว่าเนื้อสัมผัสอร่อยมากครับ และนี่ก็เป็นเมนูแรกนะครับที่มีส่วนประกอบหลักเป็นมันเทศครับ ไอติมหลอดมันเทศครับ มันเทศเนี่ยปกติแล้วเขาเอามาทำแกงทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยพลจะเอามาทำเป็นไส้ครับไส้ของกะหรี่พับเราจะมาทำกะหรี่พับไส้ไก่กันครับตัวกะหรี่พับเนี่ยนะครับเหตุผลที่แป้งของเขาเป็นชั้นๆแบบนั้นได้เพราะว่าตัวแป้งที่ใช้เนี่ยนะครับมีทั้งแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นในเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งกันก่อนเลยดีกว่าเพราะแป้งทำเสร็จเนี่ยเราจะต้องพักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับสำหรับแป้งชั้นนอกนะครับผมละลายน้ำตาลละลายเกลือกับน้ำครับ หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปในแป้งสาลีอเนกประสงค์นวดให้พอเข้ากัน แล้วก็ตามลงไปด้วยน้ำปูนใสและก็น้ำมันรำข้าว นวดให้เข้ากันดีครับ นวดให้แป้งเข้ากันดีนะครับพลจะแบ่งแป้งนะครับเป็นก้อนละสามสิบห้ากรัมนะครับ หลังจากที่เราทำแป้งชั้นนอกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับระหว่างที่พักเนี่ยเรามาทำแป้งชั้นในกันครับแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นในทำให้กะหรี่พับเวลาที่รีดแป้งออกมามีลักษณะแป้งเป็นชั้นๆครับสำหรับตัวแป้งชั้นในนะครับไม่ยากครับส่วนประกอบไม่มีอะไรเลยครับแป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งร้อยห้ากรัมกับน้ำมันรำข้าวนะครับคนช่างเอาครับใช้น้ำหนักทั้งหมดสี่สิบห้ากรัมครับผม หลังจากนั้นเนี่ยฮะนวดน้ำมันและก็แป้งให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาแบ่งตัวแป้งครับแบ่งเป็นก้อนละสามสิบกรัมครับ คลึงแป้งเป็นก้อนๆนะครับแล้วก็พักไว้อีกประมาณสิบนาทีเช่นเดียวกันครับระหว่างที่เราพักแป้งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาทำไส้ไก่อร่อยๆที่มีส่วนประกอบของมันเทศกันดีกว่าครับใส่น้ำมันลงไปก่อนนะฮะ มันเทศอันนี้เราจะต้องไปนึ่งให้สุกก่อนนะครับแล้วเราหั่นเป็นเต๋าเล็กๆครับผมพอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับใส่หอมใหญ่ลงไปครับผม ใช้ไฟกลางๆนะครับค่อยๆให้หอมใหญ่สุกไปเรื่อยๆสำหรับตัวเครื่องปรุงรสนะครับ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับผงกะหรี่นะครับนี่ฮะเป็นตัวที่ทำให้กะหรี่พับเนี่ยมีความหอมเราใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผงกะหรี่ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยเป็นผงกะหรี่ออร์แกนิกครับที่สำคัญเวลาใช้เสร็จแล้วปิดฝาให้แน่นนะฮะแล้วพยายามเก็บในที่ที่ไม่มีแสงผงกะหรี่ของเราจะหอมใหม่อยู่เสมอครับเอาละครับน้ำตาลปรุงรสด้วยนะฮะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ที่เหลือเราก็มีพริกไทยอีกเล็กน้อยนะครับใส่เครื่องปรุงรสไว้เลยนะครับเราจะได้ไม่ลืมฮะอ่าณตอนนี้นะครับหอมก็สุกดีแล้วนะครับใส่ส่วนประกอบของเห็ดลงไปครับ แล้วก็มันครับ แล้วก็เนื้อไก่ครับ เรียกง่ายๆนะฮะใส่ทุกอย่างลงไปเลยครับเราจะลวนให้เครื่องทุกอย่างสุกดีครับ ถ้ารู้สึกว่าเขาแห้งผัดลำบากนะครับ ใส่น้ำลงไปสักสามช้อนโต๊ะครับ หลังจากใส่น้ำแล้วพลก็ใส่เครื่องปรุงรสที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ ไส้แห้งแค่ไหนแห้งแค่นี้จริงๆใช้ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเก็บกะหรี่พับของเราไว้สักหนึ่งสัปดาห์ให้ทานได้นานๆนะครับเราต้องทำให้แห้งที่สุดนะครับเพื่อที่ว่าตัวไส้จะไม่เสียง่ายนะครับสำหรับพลแค่นี้พอแล้วครับ ใส่ถั่วลันเตาลงไปเลยครับ ใส่พาสเล่ครับ เครื่องแห้งดีแล้วครับพลก็ยกออกมาจากความร้อนนะครับเราจะพักไส้ของเราให้เย็นดีก่อนนำไปห่อนะครับแล้วเราจะแบ่งตัวไส้ของเราออกมาเป็นทั้งหมดสิบส่วนปั้นเป็นก้อนๆพักไว้เลยครับ อ่ะกลับมาที่ตัวแป้งนะครับระหว่างที่เราพักไส้นะฮะเดี๋ยวเราจะคลึงเขาแล้วนวลเขานิดนึงนะครับจะได้ทำงานง่ายๆแป้งตัวนอกก่อนนะครับสังเกตง่ายๆครับแป้งตัวนอกน้ำมันจะน้อยกว่านะฮะ คลึงนิดเดียวครับ หลังจากที่เราห่อเรียบร้อยแล้วนะครับนวลแป้งอีกนิดหนึ่งนะครับ รีดแป้งเป็นลักษณะยาวๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ม้วนครับผม ม้วนเสร็จแล้ว กลับด้านแป้งมาอีกด้านหนึ่งครับแล้วก็คลึงอีกครั้งหนึ่งครับ คลึงเสร็จแล้วนะครับก็ม้วนอีกหนึ่งครั้งครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแป้งแต่ละตัวนะฮะเราจะหั่นครึ่งครับ ปฏิบัติการกะหรี่ปั๊บของเราเริ่มต้นได้แล้วครับนวลแป้งเล็กน้อยนะฮะ นวดให้เป็นรูปวงกลมนะครับเสร็จปุ๊บจะต้องเป็นวงกลมที่ใหญ่พอที่เราจะเอาไส้ลงไปวางนะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะ เราพยายามดัดไส้ของเรานะครับเป็นรูปคล้ายๆรูปลับบี้นะครับแล้วก็ปิดฮะ ใส่กะหรี่พับของเราลงไปทอดได้เลยครับ เนี่ย น่าทานไหมครับกะหรี่ปั๊บไส้ไก่นอกจากตัวแป้งที่เป็นชั้นๆที่สวยงามแบบนี้แล้ว เรามาดูไส้ด้านในกันดีกว่าครับ เต็มๆเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเมนูอาหารว่างนะครับที่ผมเชื่อว่าสามารถทำให้คุณคุณอิ่มท้องได้เช่นกันและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูดีๆที่มีส่วนประกอบหลักเป็นมันเทศกะหรี่พับไส้ไก่ครับ คนจีนนะครับเขาชอบทานหมั่นโถแต่คนไทยก็ชอบฝรั่งก็ชอบใครๆก็ชอบหมั่นโถครับวันนี้เราจะทำหมั่นโถครับแต่แน่นอนว่าหมั่นโถของเราจะต้องเป็นรสชาติและก็มีส่วนผสมของมันเทศด้วยนะครับดังนั้นเราจะมาทำตัวแป้งที่เป็นหัวเชื้อซึ่งเขาเรียกว่าสปันกันก่อนครับในการทำสปันนะครับเราจะต้องมีน้ำตาลนะฮะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนอาหารของยีสต์นะครับผมใช้ไม่เยอะครับประมาณช้อนชาครึ่งแล้วก็น้ำอุ่นๆอุ่นขนาดไหนอุ่นขนาดที่ว่ามือเราเนี่ยสัมผัสได้รู้สึกว่าไม่ได้ร้อนเกินไปนะครับแล้วก็คนให้ละลายครับ ละลายแล้วเราก็พักไว้นะครับในส่วนของยีสต์ เราใช้ทั้งหมดประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่งครับผมใส่ลงไปในตัวแป้งเค้กเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำทั้งสองอย่างเนี่ยครับ มาร่อนให้เข้ากัน ยีสต์แล้วก็แป้งทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับตัวน้ำนี่เราไม่ต้องค่อยๆหยอดนะครับใส่ลงไปพรวดเดียวเลยฮะใช้ไม้พายคนก่อนก็ได้นะครับให้เข้ากัน เอาแล้วล่ะพอเขาเข้ากันประมาณนี้แล้วนะครับที่เหลือเราต้องใช้มือแล้วครับผม นวดให้แป้งสปันเข้ากันดีครับ พอเข้ากันดีเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ ผมเปลี่ยนมานวดต่อบนพื้นเรียบๆนะครับ นวดประมาณสัก สามถึงห้า นาทีแล้วกันครับให้เนื้อเขาเข้ากันดีครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำเจ้าตัวสปันของเราเนี่ยครับใส่ในถุงพลาสติกนะครับไม่ให้โดนอากาศฮะเอาไปทิ้งในที่ที่ อุณหภูมิไม่เย็นนะครับให้สปันขยายตัวขึ้นประมาณหนึ่งเท่าใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะสำหรับมันเทศบดนะครับที่เราจะมาใช้เป็นส่วนประกอบในแป้งโดตัวหลักนะครับเราได้มันเทศมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องนำไปนึ่งให้สุกซะก่อนครับ ปอกเปลือกนะครับ แล้วก็นำไปนึ่งครับ มันของเราสุกดีแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเราต้องเอามันมาบดครับในการบดมันนะครับเราจะบดให้ละเอียดเลยครับขั้นตอนแรกเราก็บดเหมือนมันฝรั่งทั่วๆไปนะครับ แต่เพื่อให้มั่นใจว่ามันบดของเราเนียนดีพลก็จะเอามาผ่านกระชอนรูทีอีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะฮะมันที่ผ่านกระชอนออกมานะครับก็จะมีลักษณะที่เนียนขึ้นมากทีเดียวครับชั่งมันของเรานะครับให้ได้ตามน้ำหนักที่เราจะต้องการใช้ครับมาดูแป้งสปันกันฮะ นี่แหละครับที่พลบอกว่าสองเท่าหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่าเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งโดตัวหลักกันเลยดีกว่านะฮะก็มีน้ำนะครับ เราใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยครับ เกลือนี่เราใช้หนึ่งช้อนชาครับ ผสมให้เข้ากันครับพยายามคนให้น้ำตาลละลายเล็กน้อยนะครับจะละลายไม่หมดดีไม่เป็นไรครับในขณะเดียวกันนะครับตัวแป้งนะครับแป้งเค้กนะครับ ผงฟูครับผงฟูเราใช้เยอะนิดหนึ่งนะฮะประมาณสักสองครึ่งครับ ร่อนให้เข้ากันดีครับ ส่วนประกอบของน้ำเกลือและก็น้ำตาลนะครับใส่ตามลงไปเลยครับ มันเทศบดครับ แล้วก็เนยขาวครับผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอเข้ากันประมาณหนึ่งแล้วนะครับนี่ฮะเราก็กลับมาที่ตัวสปันของเรานะครับสปันของเราครับเราเด็ดลงไปเป็นอย่างนี้ครับก้อนๆนะฮะ แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ พอเข้ากันประมาณหนึ่งนะครับ พลหยุดเลยครับ ที่เหลือเนี่ยเราใช้มือของเรานวดแล้วครับพลเปลี่ยนมานวดบนเขียงไม้นะครับ ในการนวดเนี่ยเราต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งนะครับเรานวดประมาณสิบนาทีครับเราจะรู้ได้ไงว่าใช้ได้แล้วนะครับแป้งเนี่ยจะติดน้อยลงนะฮะแล้วก็จะรวมตัวกันเป็นก้อนมากขึ้นดังนั้นมือเราเนี่ยครับเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุด สิบนาทีจริงๆนะครับเมื่อเข้าที่แล้วอย่านวดต่อนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลึงเป็นก้อนกลมๆนะครับ ถ้ากลมแล้วเราหยุดเลยนะครับ พอได้เป็นลูกกลมๆนะฮะคลึงเขานิดนึงครับไม่ต้องเยอะมากนะครับเสร็จแล้วก็ม้วนเป็นก้อนกลมๆครับ นะฮะ วางบนกระดาษ แล้วผลก็วางในลังถึงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในลังถึงแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูนิดนึงแล้วกันนะครับตรงนี้อุปกรณ์ของผมหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะนี่คือกระทะหรือเปล่าใช่ครับนี่คือกระทะครับแต่กระทะตัวนี้พิเศษมากเลยนอกจากจะทำจากสเตนเลสที่มีเนื้อดีแล้วเนี่ยนะครับด้านบนของเขายังสามารถมาประกอบเป็นลังถึงที่เอาไว้นึ่งได้ด้วยนะครับและในการพรูฟแป้งนะครับวันนี้ผมจะใช้การพรูฟแป้งแบบลัดขั้นตอนง่ายๆเลยน้ำในลังถึงเราต้องใส่ไว้เยอะๆนะครับตอนนี้น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าผมจะปิดไฟครับแล้วก็อาศัยไอร้อนที่มีอยู่น้อยๆเนี่ยนะครับ ให้แป้งโดค่อยๆขึ้นด้วยตัวเองนะครับปิดฝาไว้ครับแล้วเราก็จะพรูฟแป้งก่อนที่จะนึ่งเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับ หลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะครับ นี่นะฮะเราก็ดูนะครับตัวแป้งเขาก็จะพองตัวขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับหลังจากนี้ครับเราก็ปิดฝาลงไปครับ แล้วก็เปิดความร้อนสูงเลยครับ นึ่งหมั่นโถให้สุกดีเป็นเวลา สิบ นาทีครับ สิบ นาทีไฟร้อนเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วฮะหมั่นโถมันเทศของเราน่ารับประทานไหมครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะหมั่นโถมันเทศเนี่ย ทานยังไงทานเปล่าๆได้เลยนะครับรสของเขาเนี่ยค่อนข้างจะหวานทีเดียว หรือว่าอยากจะทานเป็นของว่างๆจะทานกับสังขยาก็ได้นะครับ มาดูด้านในดีกว่าฮะว่าเนื้อเป็นยังไงบ้าง ว้าวกำลังร้อนทีเดียว นะครับ เนื้อด้านในสัมผัสกำลังดีเลยนะฮะ อืม นุ่มครับ แล้วก็มีรสหวานจากมันเทศด้วยครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูดีๆที่มีส่วนประกอบหลักคือมันเทศ หมั่นโถมันเทศครับ เมนูสุดท้ายนะครับ เราจะทำมองบลังครับ ผมมีวิปครีมนะฮะเล็กน้อยนะครับ จะใส่น้ำตาลลงไปประมาณ สามสิบ กรัมนะครับ แล้วเอามาตั้งไฟนะครับ พอให้น้ำตาลค่อยๆละลายนะครับ นอกจากตรงเนื้อครีมของผมเนี่ยจะใช้มันเทศแล้วยังจะมีรสชาติของช็อกโกแลตด้วยครับ ซึ่งช็อกโกแลตที่เลือกใช้เนี่ยนะฮะเป็นช็อกโกแลต compound ครับ เวลาที่เราซื้อเนี่ยต้องดูนะฮะเขาจะมีเขียนคำว่า compound อยู่ตรงนี้ เอาละครับ เราใช้ทั้งหมดประมาณ หกสิบ กรัมนะฮะ ซึ่งในการที่จะละลายง่ายๆนะครับ ผมจะสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนิดหนึ่งครับ ครีมของผมตอนนี้นะครับ เดือดนะฮะ แล้วก็ ร้อนดีแล้วนะครับ เรายกออกจากความร้อนครับ ใส่ช็อกโกแลตลงไปครับ คนให้ช็อกโกแลตละลายครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ช็อกโกแลตของเราละลายออกมาเนียนทีเดียวนะครับ ผลมันเทศใส่ในโถผสมนะครับ เราคนช็อกโกแลตให้เย็นตัวลงเล็กน้อยนะครับ ใส่ลงไปทีละครึ่งนะครับ แล้วก็ระวังนะฮะ เดี๋ยวจะเลอะเสื้อแล้วเปิดเบาๆก่อนครับ พอเข้ากันดีลักษณะหนึ่งแล้วนะครับ ใส่ที่เหลือลงไปเลยครับ หลังจากที่เข้ากันดีแล้วนะครับ ผมจะตีต่ออีกเล็กน้อยนะฮะ ประมาณสักสามนาทีนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวฐานของมองบลังเนี่ยนะครับ ผมจะใช้ลักษณะเหมือนบิสกิตนะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นบิสกิตที่ทำจากข้าวโอ๊ตครับ ต้องบอกว่าข้าวโอ๊ต มีประโยชน์มากๆคุณพลเองพลก็ทานข้าวโอ๊ตเป็นอาหารเช้านะครับ ซึ่ง โอ๊ตเนี่ยเขาจะให้กากใยสูงมีวิตามินเกลือแร่มากมายทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นที่สำคัญก็มีรสชาติอร่อยด้วย เพราะว่าเหมือนเด็กๆนะฮะเขาก็จะชอบทาน โอ๊ตคุกกี้นะครับ อันนี้เป็นเหมือนโอ๊ตบิสกิต ใช้ตัวนี้เป็นฐานครับ เนื้อไม่แน่นเกินไปด้วยฮะ เวลาทานแล้วก็จะ กัดเข้าไปแล้ว กรอบแตกในปากเลยทีเดียวครับก่อนที่เราจะใส่ครีมให้เป็นวงๆลงไปเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีอะไรด้านในนิดหนึ่งนะครับวันนี้พลใช้ butter cake แล้วกันนะครับอยากจะทำอะไรที่ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะๆครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็แต่ง butter cake นะฮะให้หัวมนๆนิดนึงนะครับ วาง butter cake ลงไปครับกดลงไปเลยนะครับให้ butter cake กับตัว oat biscuit ของเราเชื่อมกันดีครับ เราก็บีบตัวครีมมันเทศของเรานะครับ ล้อมลงไปทั่วๆ แล้วก็ประดับด้วยผลไม้สวยๆที่คุณคุณชื่นชอบนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับเค้กขนมที่มีส่วนประกอบของมันเทศมองบลังมันเทศครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ
เห็นไหมครับว่ามันเทศเนี่ยนะครับพืชผักที่หาง่ายในบ้านเราสามารถนำมาดัดแปลงเป็นเมนูพิเศษพิเศษได้มากมายพรุ่งนี้กลับมาพบกับเมนูสร้างสรรค์ที่ปรุงจากมันเทศได้วันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ